ทั้ง9แด่พระคุณเจ้าทั้ง9วัดนะครับเรายังมีงานต่อเนื่องกันถึงพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะ
เราต้องเลื่อนเราต้องเลื่อน รถก็จะออกนะ
พี่น้องเอ้ย
เราจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้
เฮ้ยที่นี่ถนนแห่งประวัติศาสตร์ตลาดพลู ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ ฮะ แล้วประกันแล้วด้วยแล้วกัน นะครับกับทีมงานสิงโต ทุกๆคณะคุณพิสารชุพจิตบอกว่าขอขอบคุณและขอบใจสิงโตกระตั้วกองยาวมังกร ดูนะ
สมน้ำหน้า ไม่โดด ไม่โดดสมน้ำหน้า ไม่มึงพูดเยอะไอ้เหี้ยน้ำลายติดสมน้ำหน้า
มึงแกล้งกู
โอ้ยไม่โดด
อ่ะพอดูหลังหน่อย โอเค
พอครับพอครับ
โอเค
นั่นละสวยเอามอไซค์เข้ามา
นะ และต่อไปนี้ครับ กับสิงโตอีกหนึ่งคณะที่
อังอีฮะ
ตั้งอกตั้งใจมาร่วมงานประเพณีดีๆของชาวฝั่งธนบุรี
ครับ
ขอบคุณชมรม ช่วยเหลือ
ฮะ
ศพผู้ยากไร้โดยการนำของกลุ่มเพื่อนสุขสวนที่
เมื่อกี้คุณสุขโทรศัพท์ขึ้นมา
ว่า
เผื่อพี่สองสองใบด้วยนะ
1 2 3 4 5 6ครับ
เมธ
เป็น6ชั้นที่เขาตั้งใจนะครับ
สิงโตต่อตัวห้ามพูดครับ
คนเป็นตัวนะ เดี๋ยว ไป ตีตรง เอา ไปน้ำจิกเลย เอา เดี๋ยวนะ น้ำไป น้ำได้ตึงก่อนก็ดีตรง ไป
ไปหนึ่งซ้าย
ขวาอย่าเก่ง
ค่อยขึ้นไป
ไป ตึง
ขาตึงเลย
ดีตรง
ไป
ตรง ไปไวเลย ตรงขวา
ตรงไปลูก
ไป
เอาตบมือ
มา เก่งรับน้องไว้
แป๊บเดียวไอ้หนูตัวสามตัวสี่ ตัวสี่เก่งข้อมือไว้ลูก สวยไว้พ้นแล้วไอ้ตัวสามอย่าก้มมากตัวสามอย่าก้ม ไอ้คอรับน้องไว้ อ้าวเดี๋ยวแป๊บเดียวไว้ตัวสองถึงมึงแล้ว ยกอกรอไว้มือสัมผัส ลูกพ่อศรีสุพรรณครับหรือจักรพรรดิดำเดิม
และแล้วเขาก็ทำได้นะครับตบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งครับ ฝากผลงานการแสดงไว้แห่เทียนจำนำพรรษา9 วันนะครับที่นี่ คิดเป็นอย่างอื่นคิดว่าเป็นการแสดงยกระดับสายตาคนดูท่านจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ นะครับครับผมจะแบบแผ่ซ้อนแผ่หรือยังไงก็ได้นะครับ ตามความ สะดวกของท่านเลยนะครับแต่สิงโตสมัยโบราณนะที่สี่แยกตลาดพลูแห่งนี้เขาเคยย้อนอดีตและทำการแสดงไว้นะครับ ศิษย์หลวงพ่อทูลครับ
ครับสายสิงโตนะแสบตา
ผมไม่ใช่ผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างนั้นละสวยครับ
ขอบคุณครับเสียจีนะครับ คุณบุญธรรมของปากกกจังหวัดราช นะครับ
และอีกหนึ่งทีมงานครับ ลูกหลวงพ่อทูลครับหรือว่าศิษย์หลวงพ่อทูล วัดโพธินิมิตร
ก็เป็นเกจิดังอีกหนึ่งองค์นะครับในย่านฝั่งธนบุรี บารมีของ หลวงพ่อทูล นะครับ ครับก็ คุยกับพี่หลอแล้วกัน ครับครับครับ
ครับ ยอดเดินตัวตกนะครับ 9,300 นะ ไม่รู้ผมไม่มี อย่าลืมปรบมือเป็นกำลังใจนะครับนะ ศิลปินไทยอยู่ได้ด้วยกำลังใจ
ครับ
นะครับ
รดน้ำอยู่กับทีมงานสาวๆเสื้อเหลืองสวยๆอยู่นั่นนะครับ
อยู่ข้างรถไฟนะ
ครับชุดนี้ นะครับ ท่านทำการแสดงให้ประทับจิตประทับใจ
5 ชั้น บานครับ
เอาละครับ
ไอ้อย่างนี้บานก็ต้องโยนด้วยเนี่ย เด็ดหลวงพ่อทูลครับตบมือล่วงหน้าได้นะครับนะ
ลุ้นที่ตัวยอดครับชึบแล้ว ครับ 5 ชั้นชึบ
ไอ้ตามตัวมาบานฝั่งนู้นไว้หน่อยบานฝั่งขวามือ คำหนึ่งคำสอง เดินครับตบมือ
เดินทั้งบานนะครับเขาเรียกว่าเดินทั้งบาน
เดินต่อหน่อยนะครับตบมือครับ
เปรียบย้อนครับ
ยังเดินอยู่เปรียบย้อนก็ยังเดินอยู่ เฮ้ยปั๊บเข้าให้ เฮ้ยมาตัวสามว่าไง เฮ้ย ปั๊บเข้าให้ไอ้โกยอด
ศิษย์หลวงพ่อทูลครับ
บอกแล้วเขาไม่ธรรมดาเขาคนนี้
เพราะว่าเป็นไม้ที่มีความคิดของเขา นะครับแล้วก็เป็นผู้คิดค้นไม้ใหม่ๆครับนะครับหัวใหม่ๆนะครับ มังกรครับใครครับ
มาคอยสองทีม
มังกรลูกชายมงคล ตามโพยเลยเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ยังแซงกันเลย
ระวังสะเก็ดพกกระเด็นเข้าตาด้วย ไปเด็กเหลืออยู่ข้างล่าง ฮะ
ครับกับเจ้าของฉายามังกรใต้ล่าและบอกกันนิดนึงนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ทางด้านแพต่ออยู่ทางด้านนั้นนะครับ
ครับผม
ขอความกรุณาไปเลื่อนแบบไม่รู้จะเลื่อนยังไงวะ ขาหลังบอกพี่หลอด้วยทำดาดฟ้าได้ไหมอ่ะ
จะ ยกขึ้นไปไว้บนแพได้ไหม
ให้พี่หลอทำดาดฟ้า หรือไม่ก็ขุดอุโมงค์
คิดได้ตลอดเลยคนนี้
ครับมังกรใต้ล่าในนาม
ไม่ทราบว่าคุณชัยไฟบอลลูนนำไฟมายัง อีกสองชุดครับ มายัง ติดแล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ฮะ เอามาแล้วก็ติดเด่นเก็บไว้ทำไมอ่ะ หรือว่าติดข้างหน้าเจ้านาย
เขาติดอยู่ ไม่ก็ติดตรงที่แสดงแทไง
อ๋อ ไม่ตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยว
นะครับตามที่เราได้เรียนให้ทราบนะครับทำการแสดงแห่กลับมาแล้วจุดนี้เป็นจุดที่สองในการทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยพักทานน้ำทานข้าวนะครับหลังจากนั้นก่อนจะกลับขอให้ท่านฝากผลงานการแสดงของท่านนะครับให้ประทับใจกับพี่น้องชาวตลาดพลูและถนนแห่งประวัติศาสตร์ตลาดพลูแห่งนี้นะครับ
โอ้โหเราก็นึกว่าจตุคาม
ที่ไหน
วัฟเฟิลวัฟเฟิล
ขอบคุณมากเลย
เราก็รับมาเห็นใหญ่ๆก็นึกว่าจตุคามเฮ้ย
ครับ
โมเมต ได้ยัง ฮะ ลูกชายมงคลครับตบมือ เฮ้ยแป้มึงต้องกล้านะ แป้มึงจะเล่นไม้เนี่ย โอ้โห
ม้วนหน่อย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 
ผ้าเป่าน้ำมันเหมือนผ้าเป่าหูเลย ครับ ขอบคุณคุณนัทบ้านคชนันหรือว่านัทเยาวราช นำวอฟเฟิลนะมาแจก เอา ได้อย่างเทพได้มาเทพเลย โอเคขอกินคนเดียวผมไม่ต้องกิน เดี๋ยวผัวอ้วน
เดี๋ยวเราขออนุญาตไอ้หนูจะออกยากมากเลยลูก
แป๊บเดียวไม่เป็นไรแป๊บเดียว
ขึ้นฟุตบาทได้ไหมขึ้นฟุตบาทได้ไหม
นี่หนูเอ้ยไม่เป็นไรให้มังกรเขาเสร็จแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เลี้ยวได้แล้วลูก อย่างนั้นขึ้นฟุตบาท ทางฟุตบาทหลบมอไซค์หน่อยนะฮะ แล้วเป็นโซดาน้ำได้ไหม ไอ้ยา แป้วะแป้วะ วอฟเฟิลวะ ไม่เอาผมไม่เอาผม เอาขึ้นมา อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอา โอ้เมื่อวานก็ไอ้โต้งแม่งก็ขยายฟาร์มมันเละเทะหมดแล้ว แม่งบอกผมตายกินเบียร์ตายโต้ง เขาตกใจกันหมดโทษนะโทษนะ พอแล้วจ้าหนูพอแล้วคนนั้นไม่ต้องไปให้หรอก เอ๊ะแล้วว่า เอาป่ะ เอามาเมื่อไหร่ ให้ผมเอาเมื่อคืน ขอบคุณครับนะลีลาดีๆของทางด้านทีมงานลูกชัยมงคลครับ มังกรสลัดน้ำ
ช่วยขยายทางให้ด้วยครับกับทีมงานมังกรใต้ล่าครับตลาดพลู
ข้าวอยู่ด้านในบอกครับ นก วัฟเฟิลว่า
ไม่ติดน้ำให้ผมหยิบไม่ถึง เอถอยหลังหน่อยเอ ถอยนิดนึงมันไม่ได้สถานที่แล้ว
และที่ชมอยู่นี้เป็นทางด้านมังกรทองลูกชัยมงคลนะครับนะ
โอ้ยผายที่ร้องจะหงายหลัง
โทษครับเจ้านาย มองไม่เห็น แปะผมขอโทษครับแปะ
เขายืนทิ้งอยู่ รถถอยแล้ว ขอโทษลูกน้อง ไอ้แรงวาง ว่าไงหอวันไหนที กำนันเล็กแห่งวัดบางสะแกนอกนะกำนันเล็ก เมื่อกี้ใคร ต่อยก็มา ไอ้แรงวางงานไอ้แรงที่หลองวาง ขอโทษครับ เฮ้ยที่ถืออยู่ละ300,000 บาทแล้วเว้ย เราขอฉายามาก่อนใต้ล่างครับครับ ในนามมังกรตลาดพลู นะ
ครับแสดงเสร็จครับ ครับ ตามท่านพิสารชุมวิจิตรนะครับนะ ว่าเฮหลอเรา
ครับขอบคุณพี่แดงโกบอด้วยนะครับผู้จัดอีกหนึ่งท่าน นะ อยากได้ยินกองอ่ะ อะไรนะ
ไม่อยู่แล้วไปแล้วเขากลัวเสียตังค์ คุณนัทนะไปอยู่ข้างหน้าฟักตังจ่ายมังกรหน่อยฮะคุณนัท เสียนัทอยู่ไหนครับคุณนัทเยาวราช